ขณะนี้กลุ่มของเราก็ได้เสาแล้วเรียบร้อยแล้วครับ สองต้น จะเอาไปทำอะไรนั้น ต้องคอยติดตามครับ ตามไปเลย มามามา จอดรับช่างก่อน
รถโลกก็จะเก็บปากได้ยัง
เอามอเตอร์ไซค์ไปเหรอ
เอาผ้าไปเลยนะเดี๋ยวลืมป่ะ ลืมหมดเดี๋ยวกันนะ
แวะเอาปูนอีกสามแก่นสามหน่วย สามแก่นหรือสามหน่วย
สามลูก
สามลูก
เอาปูนสามลูก
เหรอ
เอางบอ่างซื้อให้
ว่าไง
บอกรถปิกอัพไว้ เอาเครื่องปั่นไฟเดี๋ยว
ไปเรื่อยๆ ไม่เร่งไม่รีบ เบิ่งเด้อบอกว่าเร่งคือรีบ มันอย่าใส่เกียร์มาให้มันเนาะ
โอ้ก็เราว่าไปเช้าแล้วเช้าแล้วว่า สามมือเดียวมีไฟ เห็นมือเดียวพอแล้ว
ขณะนี้กลุ่มของเรากำลังจะเดินทาง ไปที่ จุดหมาย แต่ไม่รู้เหมือนกันจะไปทำอะไร ผู้ใหญ่เขาสั่งมาเนาะ เราก็ต้องไป นั่งรถอีตักก็มันเหมือนกันนะครับเนี่ย สนุกเหมือนกัน
มีลุยกับมาได้ดิเออ
เออ
เต็มที่ดิ
มาถึงอ่างผาฮาวไปที่เรียบร้อยแล้ว เขาให้มาทำอะไรกันเนี่ย
อันนี้ก่อนเนาะ อันนี้เฮ็ดไหนหนู สองแปลงในเนาะหลังใต้หลังนี่ โอ้ไหวเอาเสียข้าวมาลืมๆเงา
โอเค
น่าจะเป็นหลังเนี่ยผู้สอง
มาถึงที่
เอาตั้งหลายทั้งที่
หมายเรียบร้อย
เนี่ยหาคุณซ่องคุณหนึ่งเนี่ย
เรามาดูกันว่าเขาให้ทำอะไรมั่ง
เนี่ยคุณซ่องนี่ก็
กลุ่มเราก็มาถึงที่ หมายเรียบร้อยแล้ว แล้วเขาก็ มีกองหิน มีกองทราย น่าจะทำเกี่ยวกับก่อสร้างแน่ๆ <laughs> ใช่ไหมช่างหน่วยใช่ไหม น่าจะทำเกี่ยวกับ ก่อสร้างแน่ๆ ตายแล้ววะ
ข้ามากับพระข้ามากับพระ
ตายแล้ววะ อยู่ดีๆเขาก็มาให้มาทำก่อสร้าง หุ่นนายแบบอย่างเงี้ยนะ จะให้ทำก่อสร้าง รับไหวไหมสลาบอย มันรับไม่ได้ <laughs> สลาบอยบอกว่าไม่ไหว
บ่นั่งผู้ใดวะ
กลุ่มของเราเริ่มลงมือทำงาน สร้างศาลา ที่อ่างผาฮาวกันแล้ว นี่คือกลุ่มของเรา เริ่มเลยครับ
บรรยายพร้อม
ขุดหลุม เสา ศาลา
เจ้าเอกเจ้าเอก
เสาเอกขุดเริ่มเริ่มลงเสาเอก
ขุดทางหิน ไหนบ่ เอาไป เกณฑ์ เห็นแล้ว อยู่แล้ว มาทางหน้าหนึ่ง
งานนี้เราก็ได้เอาเสาศาลาลงแล้วหนึ่งต้น เหลืออีกหนึ่งต้น
อยู่ไปพุทธ
ทั้งหมดมีสองต้น
หอมเออดันตีนว่าอยู่มาอยู่ไหมวะเออ
กลุ่มของเรากำลังวางรากฐานศาลา อ่างผาฮาว ทำเพื่อประโยชน์สาธารณะ ทำเพื่อสาธารณประโยชน์ ไว้เป็นที่ท่องเที่ยว สำหรับหมู่บ้าน ยังหรือ อยู่อีกขนาดนี้อยู่คุมยัง
คุมซ่อง
อ๋ออันนี้คุมท้องเนาะ
ซ่องใหญ่ๆเบิดเลยนะ ผมซ่องใหญ่ๆเบิดเลยนะ
โอ้ อันนี้หมูยัง
หมูหกเจ้า โอ้ป้า ตั้งหน้าตั้งตา หมูสามคุ้มหก ที่ว่าคุ้มหกแห่หมูอย่างนี้แหละเบดัง
ยังบ่มีผู้ชาย
ไม่ยังเจ้าเห็นบ่ได้ใช่เขาเรียกมาอยู่ผู้ใดเราจักปานนั้นเจ้าอยู่หั่นเจ้าบ่เบิ่งว่า
อ๋อผู้ชายเรือไหม
เจ้าอุ้มมวนมวนเด้อ เจ้าหมูหก เออ หมูสาม
หมูหกหมูสาม
คุ้มหกหมูสาม คุ้มหกหมูสาม
อยู่หมูยัง
มันนี่มาม้อยเอาไอ้เต็มปาก
อยู่หมูยัง
หมูหมูหนึ่ง
หมูหนึ่งคุมยังหรอ
คุมหนึ่งสาม
โอ
ใจเฮ็ด้เฮ็ดดีๆมันเดี๋ยวอีพาไปเฮ็ดงานเมืองนอก
งามเนาะ บ้าคุมนี้เฮ็ดงามเนาะแข็งแรงดีเนาะ สุดยอด เยี่ยม
มันมีผู้หญิงนะ
เออ ใช้งบประมาณไล่อยู่นะเนี่ยโอ้มีแต่คนรวยๆว่ะ <laughs> คุ้มได้
เอามัดเลย
เลยบอก
หมดแล้ว
แน่เนาะ
เอามัดแน่บ่มัดแน่ก็บ่เป็นหยังหรอก
จะเตะเท่านั้นนะ
คุ้มนี้ยังมีเงินไล่เหรอ
คุ้มนี้ด้วยแรงศรัทธาครับ
อ๋อมัด แรงเสื้อถา
จากพี่น้องคุ้มหนึ่ง
อ่า
ร่วมกันบริจาค
อันนึงกับมัดอันนึง
สุดยอด
เตะเวลา
ร่วมกันบริจาคในภายในคุ้ม
แข็งแรงดี
นำโดยป้าแสงนะครับแล้วก็หลายคนที่ร่วมบริจาคพี่น้องคุ้มหนึ่ง
นานนี่
บริจาคเห็นว่าคุ้มนี้ผู้หญิงเยอะ
เป็น โอเคเป็นตัวอย่างที่ดีเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลย
ก็เลยใช้เหล็กทำ เออ
แต่คุ้มลุงอะ มีแต่คน แต่ไม่มีทรัพย์ <laughs> มีแต่คนไม่มีทรัพย์
อันนี้ด้วยแรงศรัทธา อันนี้แรงศรัทธาผมใช้แรงศรัทธาล้วนๆสร้างหลังนี้
เออดีดีดี
หลังนี้ใช้เหล็กไปอยู่สี่เส้น
ดีเส้น
เป็นเงินอยู่ หนึ่งพันหกสิบสองบาท
อืมเยี่ยม โอเคขอบคุณครับข้อมูล
ครับผม
เป็นยังนะเฮ้อ ปาดโถ ระวังตกเด้อ อันนี้เนาะอยู่หมู่หมู่ยังเนี่ย
หมู่แปด
เฮ้อ
หมู่สิบหก
หมู่ยัง
หมู่สาม
หมู่ยัง
คุมห้าหมู่สาม
คุมห้าหมู่สาม ปาดโถ
หัวโลกดิ
<laughs>
ก็ลายก็แสบเลย
คนงานคนงานก็ใจถึงเนาะหุ่นเนาะ
เออหัว หัวชุ่มโอมวน
เออ
โอ้โห
ก็แสบเฮือน
เมา ผมข้าวมันมีจริงอันนี้มีของชอบผมอยู่ที่เชียนะ
นี่ผู้หญิงเข้าใจถึงมาก ปีน
เรียกเขาชลาเลิศนู่น
สูงแค่ไหนเขาก็ปีน
เดี๋ยวโค้งหัวหน้าเราคนเกนู่น ป้องเสียค่าเหมือนนู่นนะเสียค่าน่ะ พวกเขาชลาเลิศ
เขาก็มา
เสียค่าทุกคนป้อง เออมามา
นี่คุ้มสุดท้าย
ช่องอะไรช่องอะไร
ช่อง สถิตย์ TV หมูยังเนี่ยหมูยัง หมูหก คอนปั่นหัวสังสอซะแล้ว
รับของสุขาเชียววะ
เออ
เลยโอ้ไม่ได้เขาเทพื้นนี่ฮะมันแกงเราไก่เด้อ
ค้ำไปก่อนค้ำค้ำค้ำ
เป็นยังหลอกมืออื่นเท่ามือหนึ่งปะ
ไม่มีปัญหาเนาะ
เออ
ธรรมดามันความผิดพลาด
เออ
เอาไม้เอาไม้มาตั้งเนาะ
ช่องช่องฝ่ายที่ไหนยังห้ามไม่มา
ว่าไงหนู
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมาก ผู้หญิงมีคนเดียว
ปาด
ปาดตัวนี้เจ้าลั่น ปาดหางนี่ออกก็ไปใส่ออก ถึงได้ปาดปาดตัวนี้ที่ยังเดี๋ยวนี้ เลยมันเป็นเศร้าหรอปาดเลย
เครื่องก็มีอยู่ให้แน่มันมีน้ำมัน
ต้องใส่ดอกเลยเชียงหรอเลยเนี่ย
เอาละเอาเอา เอานั่น นี่ เริ่มมุงกระเบื้องแล้วครับผมเรา เย่เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เทพื้นต่อ วันนี้มุงกระเบื้องพอ ไม่มีวัตถุ
แล้ว ตังค์ขึ้นที่
โอ้มืดละมืดละ มืดละมืดละ มืดแล้วไม่เห็นแล้ว อาหารมื้อเย็นของเรา ปลาดุกย่าง <laughs> เนื้อย่าง
มาจงเจ้าไม่ได้กินเหล้ากินเบียร์
ในบ้านนั่งอยู่หุ่น
วันนี้มีแต่พ่อบ้าน ช่วย พ่อบ้านเฮงช่วย
ป้าโทษแล้วกินยังกันเหรอเนี่ย
ตึ้งไหนตึ้งไหน